อ่ะ กระบอกนี้ส่งงานให้พี่บุรินทร์ชุมพรนะครับ ตัวนี้เป็นตัวปีกคาร์บอนนะครับ แล้วก็เป็นไม้สาทรทั้งลำนะครับ สวยๆนะครับ 2,990 มา เดี๋ยวผมทดสอบนะครับ ใช้งาน เวลาขึ้น ขึ้นแบบนี้นะพี่ นี่เดี๋ยวผมปูพรมให้ดู ค่อยเห็นชัด นี่ เหยียบครับ ดึง แบบนี้เลย ตัวนี้ขึ้น safe ได้นะพี่ ขึ้น safe ครับ ลง safe ครับ ตอนขึ้นลูก ถ้าเอาแบบปลอดภัยไว้ก่อนก็ขึ้น safe ครับ กระบอกสายก็เหน็บไปเลย ปั๊บ หมุนครับ ใส่ลูกครับผม ปึ๊บ อันนี้คือการ test นะครับ ก่อนส่ง red dot red dot ตอนนี้ยังไม่ได้ตั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองดูค่ามาตรฐานที่แบบว่าโรงงานมันปรับมานะ มันจะประมาณไหน ผมเล็งค่ามาตรฐานเลยนะ ข้าม ก็แสดงว่าผมต้องปรับ red dot ขึ้นอีก นี่ เดี๋ยวผมปรับให้พอพลางๆนะพี่ พอพลางๆนะ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะ อดเอาเด้อ อ่ะพี่จะมากัน นี่วิธีปรับ red dot นะครับ คือเล็งไปเป้าเดิม แล้วก็ปรับขึ้นไป โอ้ แล้วปรับ red dot กัน ปรับผิดฝั่ง ต้องไปหมุนดูนะ ตามจริงการปรับ red dot นะพี่ มันต้องแบบว่าเอาวางที่พื้นโต๊ะนะ แล้วปรับหาองศาดูนะ โอเค น่าจะเข้าเป้าเลยแหละ ดอกนี้ แต่ว่ามันออกขวาเมื่อกี้ ออกขวานิดนึงเนาะ ครับ นะ เหยียบเหมือนเดิมครับ ง่ายๆ ตัวเนี้ยผมแนะนำนะครับ ใครที่ยิงปลาไม่เกิน 20 เมตรเนี่ย จะชอบมากเลย ไม่ต้องไกลอะไรมาก พอดี โอเค มาดูนะครับ ไม่รู้ว่าจะโดนไหมนะ แต่ว่าผมปรับกล้องแล้ว เอ้ย เห็นไหม ออกซ้ายนิดนึง แต่ว่า
ใกล้เคียง
เข้าเป้าละ เออ เข้าเป้า <laughs> เข้าเป้าแล้ว นี่ ก็คือถ้าสมมติว่ามันออกซ้ายใช่ไหม ท่านผู้ชมก็ไปปรับหาองศาเอานะ ก็คือตอนใส่กล่องไปเนี่ย มันอาจจะขนส่งอาจจะทำกระทบกระเทือน มันอาจจะเอียงซ้ายขวาก็ไปปรับดูอีกทีนึงนะ ตัวนี้ถ้าปรับดีๆ ยิงเข้าฝานะ ฝาน้ำเนี่ย ยิงเข้าสบายๆครับ
ปรับหาจุดศูนย์สูตรของตัวเอง
ใช่ใช่ โอเค เดี๋ยวผมปิดกล้องไปก่อน อ่ะ ผมทดสอบให้แล้วนะพี่ ก็ไปถึงก็ใช้งานตามที่ผมว่าเลย ก็จบ
ซ้อมๆดูก่อนครับ
ใช่ใช่ใช่ขอบคุณมากครับสวัสดีครับพี่